นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่ะเจริญพรคุณโยม
มื้อนี้
อิหยังมา มาพ่ออีกแล้วมาพ่ออีพี่คือน้ำก้นมาดีแต่คนไม่สุข
<laughs>
แนะนำตลอด
มื้อนี้มากัน
เออ
เป็นคณะที่ครับพระอาจารย์มาทำบุญครับ
เออนั่นแหละเขียนอันเอาอันนั้นส่ง
ครับพอดีทางแม่ครูปูดำแล้วก็ทาง เอฟ ซี จากกทมครับที่เพิ่นมาเตรียมอ่าในส่วนงานบุญวัดพระอาจารย์ไข่เพิ่นว่าอยากมาเบิ่งที่โบสถ์โบสถ์ที่ว่าจะกำลังจะเฮ็ดไหมครับ
อืม อืม เริ่มเฮ็ดแล้วล่ะโบสถ์กันเลย
ครับ
คือที่เห็นเห็นนั่นล่ะ
ตอน
ถ่ายหึ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะเอาหลังคาออกก่อนเอากำแพงเอาหยังออกก่อนจั่งค่อยสิตั้งเสา
กูแล้วนะ
อืมบ่ได้บ่ได้เพราะว่าเขาต้องเฮ็ดขึ้นมาจากข้างล่างเพราะว่าอิฐปูนทรายพวกนั้นน่ะเอาลงแล้วมันสิลงอยู่หั่นมันสิทับมันสิเฮ็ดยาก
ขึ้น ครับ
คือคือคือเขาสิเฮ็ดเสาขึ้นมาไอ้ไอ้ไอ้นั่นเสาขึ้นมาก่อนแล้วเอาเสาขึ้นมาก่อนแล้วหมายถึงว่าเสาขึ้นมาเฮ็ดตอหม้ออิหยังขึ้นมาน่ะ
ครับ
ขึ้นมาก่อนแล้วบัดนี้พอเฮ็ดเป็นคานหยังไอ้กาว่าสิเป็นนั่นแล้วเขาค่อยเขาค่อยจังสิพังลงพังลงแล้วสิเอามาไว้อยู่ในหั้นเลยบ่บ่เอาย้ายหนี
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างบ่เอาไปไสเลยบ่ครับ
แม่น
เป็นของเก่าไปเลย
อ๋อ
อืมสิทับไว้จั่ง
ผู้เป็นของ
ครับ
ใดเพราะว่าท่านพื้นพื้นที่เฮาเฮายืนอยู่หั่นมันสิอยู่สูงนี่หลังกำแพงแก้วพุ่นนี่
เก่า
ครับ
บัดนี้พื้นพื้นรอบโบสถ์น่ะ
ค่ะ
สินั่นโบสถ์สิสูงขึ้นไปอีก
อ๋อ ยกพื้นสูงขึ้นอีก
แม่นไอ้จากกำแพงแก้วน่ะมันสิเป็นพื้นที่อ่าย่างรอบปกติ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้อ่าจากนั้นขึ้นไปอีกสิไปประมาณสองเมตรขึ้นไปตัวโบสถ์ขึ้นไปอีกขึ้นบันบันไดอีกไปสองเมตรขึ้นอีก
ครับ
เอาง่ายมันประมาณยี่สิบกว่าเมตรสูงน่ะ
จากพื้นจนถึง
แม่นยอด
อ่า ยอดช่อฟ้า
แม่น
ประมาณยี่สิบ
เขาลอกคราบ
ยี่สิบกว่าเมตร บู๊ย
อืมเขาลอกคราบ
หลังใหญ่ตั่วครับ
ใน
ใหญ่
อ่ากว้างกว้างนี่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ว่าสิบสาม เจ็ดกับอีกฝั่งละสามมันสิเป็นสิบสาม สิบสี่เมตรกว้างนะกว้างนะโบสถ์โตโบสถ์เลยนะกว้างสิบสี่เมตร
ครับ ครับ อืม
ยาวประมาณสิบเจ็ดเมตร
โอ้ สิบสี่ สิบเจ็ด โอ้ ใหญ่อยู่ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกหวยดิ
แต่ว่าเป็น ครับ เอ๊ะ สิบ สิบ สิบสาม สิบสี่ เอ๊ะ สิบเจ็ด สิบสี่ สิบสี่ สิบเจ็ด
อืม
<laughs>
นั่นล่ะแล้ววันนี้อ่ารอบรอบเมิดเลยน่ะตามที่ผังหั่นล่ะ
ครับ
สิกว้างซ้ำซ้ำซ้ำผังที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้
ที่เพิ่นตีไว้แล้ว
แม่นหั่นน่ะกว้างหมดหั่นเลยแต่ว่าบัดนี้ไอ้ของของวัดนี่สิ
นะครับ
อ่ารอบนอกข้างใต้น่ะก็สิเป็นพญานาคเกี่ยวหมดเลยแปดเก้าตัวเลยเกี่ยวเป็นแอลโบสถ์ขึ้นมาเลยทั้งตัวในข้างในกับข้างนอกคือกัน
ครับ ครับ
ชั้นนอกชั้นในก็เป็นคือกันหมดแต่ว่าปล่อยโล่ง คือจังสิเฮ็ดแบบนั้น
ครับ
เขาจะอ่าเน้นคู่ไอ้ช่างนี่เขาสิเน้นเรื่องศิลปะนะ
ค่ะ
ครับ
เขาสิเน้นศิลปะปูนปั้นที่โยมเห็นอยู่ข้างบนนั่นล่ะ
ครับ
ทีมงานเก่าเขาเจ้าสิเอาแบบปูนปั้นแบบลายอันนั้นต่างๆอย่างเขาเสียเป็นปูนปั้นที่เน้นปูนปั้นน่ะนะ
ค่ะ
โบสถ์น่ะตอนแรกพากันเว้าไว้ว่ามันสิหกเจ็ดล้านแล้วอยู่ดอกว่าซั่นย่านบ่แม่นหกเจ็ดล้านอยู่มันสิบล้านสิประมาณสิบล้านพุ่นน่ะมั้ง
ป๊าด โอ้ แสดงว่าปีเดียวนี่บ่ต้องเว้าเลยครับ ถ้าว่าซั้น
เอ้าอย่ามาว่าปีเดียว
<laughs>
แล้ว
สามถ้าถ้าเอ่อสามปีนี่เซฟถือเก่งเลยแหละ
เออ เออเพราะว่ามัน
โบสถ์นะสร้างยาก
อ่าเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมันคล้ายๆว่าเราเฮ็ดใหม่หมด
ครับ
แต่
บ่ค่ายอะไม่
คงรูปไว้แต่
คงรูปไว้ตั้งแต่พวกไอ้ไอ้
เลยค่ะ
องค์ปู่พระพุทธรูป
เสมาลูกนิมิต อิหยังอิหยังอิหยังซุมนั้นน่ะเฮ็ดหมดแท่นแท่นพระพุทธรูปพระประธานในโบสถ์ก็สิได้ย้ายออกมาก่อนแล้วก็สิเอาขึ้นไปใหม่แล้วก็สิเฮ็ดแท่นใหม่อีก
ค่ะ
ว่าง่ายๆเราคล้ายๆว่าเราสร้างใหม่กระเบื้องกระเบื้องหลังคาหั้นคันช่างเบิ่งแล้วว่ามันบ่สามารถที่จะเอาใส่ได้อีกก็คือสิได้เปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดนั่นน่ะ
แต่ก็คงเปลี่ยนแหละ
อืมเพราะว่ามันสี่สิบกว่าปีแล้วเดะ
ครับ
อ่า
ครับ
หลังคาน่ะ
ห้าห้า
เปลี่ยนหมดนั่นแหละ
ห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
อืม
พศสิบเจ็ด
เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยว่าคันนั้นก็คือยังเฮ็ดใหม่ก็คือเปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
คงไว้แต่ไอ้โครงสร้างพื้นฐานของเก่าของของหลวงปู่เพิ่นที่สร้างไว้แค่นั้น
ครับ
นอกนั้นก็เปลี่ยนใหม่หมด
สิบล้าน ผมเหงื่อแตกเลย
<laughs>
<laughs>
เว้ย
อย่างน้อยนะสิบล้านเนาะ
เหงื่อไหลย้อยสด
เออ
ๆ อยู่เนาะ ได้ยินว่า สิบล้าน
เพราะว่าอยู่นี่เพราะว่าเป็นหยังไอ้ที่ว่าไอ้นั่นเพราะว่าไอ้พญานาคน่ะ
นั่นเดสิบล้าน
แต่
โชว์แม่น่ะนะ
<laughs> ครับ
สิบล้านนะโชว์ให้แน่ใส่กล้องให้แน่
ไอ้หลังคาน่ะถามคันนวเขาเจ้าแล้วกระเบื้องเฮาอาจคันเฮาเปลี่ยนใหม่หมดน่ะ
ครับ
คันเขาบ่ได้ใส่ของเขาเขาว่าเทิงค่าสร้างเทิงค่าเหล็กค่าหยังมันสิตกแปดล้านพุ่นนี่แต่หลังคาซื่อๆนะ
ครับ
อืม
แต่หลังคาน่ะ
ค่ะ
เพราะมันกว้าง
มันมันต้องใช้เหล็กแข็งแล้วก็หนา
อืม
ใหญ่พร้อมจังซี่เนาะ
ก็ก็เลยว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ็ดแม่นปีนี้ว่าสิมันได้มุงหลังคานะ
ค่ะ
มุงหลังคาแต่ว่ายามเฮาทางสังฆกรรมอิหยังต่างๆมันยังได้คือเก่าเด้
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ใบไอ้ไอ้เสมาอิหยังอิหยังไอ้ยังเฮาคือเก่าหั่นน่ะเฮาบ่ได้ย้ายเฮาบ่ได้บ่ได้ถอดบ่ได้ถอนออกคือเอาของเก่าไว้มันก็จังใช้ได้คือเก่าโบสถ์น่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพอเฮาสร้างทับลงหม้องเก่าก็บ่ต้องบ่ได้นั่นก็เลยว่าแม่นมันสิราคาหลายหรือว่าสิได้ใช้เวลาโดนก็บ่เป็นหยังเพราะว่าโบสถ์ยังใช้ใช้ใช้สังฆกรรมได้คือเก่าจังซี้นะ
ค่ะ เราสามารถถ้ามีมีเอ่อเพิ่นมาบวชจั่งซี้ก็บวชได้แม่นบ่คะ
บ่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันมันมีอิหยังหยังมันคือโบสถ์มันถูกต้องมีมีมีสงครามมีหยังครบครบแล้วเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่ซื่อไอ้ไอ้อย่างเรื่องนั้นก็สิเอาคงไว้คือเก่าแต่ว่าอย่างอื่นก็
ค่ะ
ไอ้ที่มันเอาใช้ได้ก็บ่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆกระเบื้องอิหยังพวกกระเบื้องที่มันแตกหรือมันหยังน่ะเขาเจ้าก็สิเอาลงมาไว้อยู่ชั้นใต้หั้นแล้วก็สิทับเลย
ค่ะ
แผ่นซีแพคเขาเจ้าก็สิเฮ็ด สำเร็จรูปเลยทับเลย
ครับ
นั่นละสิบล้านน่ะก็ไม่โจกเอาไปก้อนหมื่นห้าว่าซั่น
<laughs> บัดนี้พระอาจารย์ครับ อีกจุดประสงค์หนึ่งเนาะครับ ก็คือนี่ครับมา เอาปัจจัยที่ว่าจองเสาอีกหนึ่งต้นที่จองกับพระอาจารย์ไว้ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันหมดเด้อครับพระอาจารย์ <laughs> ก็มี เอฟ ซี ซอยร่วมบุญอนุโมทนานำกันมาแน่แล้วก็ <coughs> พอดีเงินเดือนออกก็มีโชคก็สิผ่อนจ่ายคือเก่าล่ะครับ <laughs>
โอ้โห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 เดือนออก
ทะเบียนเนาะ
เงินเดือนออกก็สิผ่อนจ่าย
อ่าเสาเสาต้นหนึ่งนี่เท่าใดก็อันคนมีโชค
อ่า ตอนนี้ต้นเหลือต้นน้อย สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าเด้อเอฟ
ครับผม
ซี
แต่ว่า แต่ว่ากับเสาตอนนี้เหลืออยู่สาม สามครับสาม
คันเอาไปสองเหลือสาม
เหลือสามนะครับเนาะ
แม่นแม่น
เหลือสามต้นนะครับ
แม่น
แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายหลายท่านเพิ่นก็
สอบถาม
สอบถามดิว่า คนมีโชค
เฮาก็ ถ้าถ้าผู้ใดบ่มีปัจจัยอันนี้เฮาก็สามารถร่วมกันได้เนาะอ่า
ครับคือว่าบ่ได้จำเป็นต้องสิเป็นจองสงจองเสาจั่งซี้นะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่เสาหรือหลังคาเพิ่นก็ต้องมุงคือกัน
แม่นเป็นพวกกระเบื้องทรายหินอิหยังซี้ก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
นะครับ กระเบื้องก็ต้องปู ครับ เฮาก็ถือว่าจั่งใดก็ได้ร่วมร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันคือเก่า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ น้อยหลายนี่บ่ต้องคิดอิหยังครับผมเฮาเฮ็ดบุญเนาะครับแม่ครูเนาะ
แม่น เพราะว่าโอกาสที่เราจะมีบุญร่วมเฮ็ดเอ่อเกี่ยวกับโบสถ์นี่หายากเดะค่ะ
ยากครับยาก
หายากแต่ละบัดทีนี้ถ้าเราเอ่ออยากเฮ็ดนี่ โอ๊ยบ่มีเงินหลายเนาะบ่มีปัจจัยหลาย เท่าใดก็เฮ็ดได้
ครับ
เนาะค่ะเรามาร่วมบุญนำกันก็สามารถเป็นโบสถ์ได้
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ผู้บ่มีก็สาธุนำ
จ้ะผู้ใดบ่
สาธุจั่งซี้ก็ได้แล้ว
ก็ก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะ
ครับ ใจไปแล้วเดะ
อา
<laughs> เอ้า บัดนี้ก็
นี่ๆค่ะ ไม่ๆขอ
ก็ อ๋อ
ไม่ๆไม่เกี่ยว
ครับ อ๋อ ก็ในส่วนของ เสาต้นนี้ผมถวายพระอาจารย์ไว้ก่อน หมื่นห้านะครับ <laughs> มั่นใจ
<laughs> ผ่อนจ่ายวะ อา
ครับ แล้วก็ที่มี เอฟ ซี ที่ทางไกลที่เพิ่นโทรมาจอง นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าอยากเฮ็ดอยากได้อยากจองแต่ว่าบ่มีเงินก้อนเดะว่าซั่น
อืม ค่ะ ผ่อน
เห็นคนมีโชคผ่อนอยากผ่อนนำดิบัด
มันอยากผ่อนนำ <laughs>
<laughs> ผ่อนบุญผ่อนบุญ
ผ่อนบุญ
เอาก็เลยว่าไปถามอาจารย์เพิ่นให้แหน่ได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิผ่อนเอาเดือนละ
ค่ะ
ห้าพัน ห้าพัน นะครับ คุณ
ค่ะ
คุณณัฐพรลิวนะครับ คุณณัฐพรลิวก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ ได้อยู่ครับผม
คนสุดท้ายที่ส่งที่ผมส่งให้น่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ที่ส่งรายชื่อมาให้ครับอาจารย์ล่าสุดล่ะครับ
ณัฐพรนัทนัทลิกาบ่แม่น
อ่ะณัฐพรหรือณัฐริกาครับ
นาตรินาตริกา
อืมเอ้าไหนณัฐลิกา
เอาณัฐริกาบ่
โอ
ริว
ห่วยห่วยห่วยโอ้ณัฐริกาลิวบ่
้ย นัทนัทลิการิว
เฮ้ยแต่พอยังจำได้อยู่เด้ยังจำได้อยู่
อ๋อโอ้ขอ
อันที่ว่าเพิ่
ผมผม
ขอโทษหลายๆ
นผ่อน
ผมขอโทษหลายๆครับ
ค่ะ <laughs>
ที่ว่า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 เพิ่นผ่อนนี่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าอันนั้นไว้ซื่อนะ
เออ
ค่ะกัน
คันเพิ่นมีมันก็จะมาเป็นก้อนนั่นจังซี่นะเพิ่นก็เลย
ว่าได้เขียนลงอยู่แหมก็เลยจำได้ว่าเออมันบ่แม่นแบบนั้น
ครับคุณณัฐริกาเนาะ
นาตริกา
แม่นณัฐลิกา
อันคุณผู้ชมจำชื่อผิดคุณผู้ชมขอโทษหลายๆครับ
โอ้ย <laughs> คนมีโชค <laughs>
<laughs> คุณณัฐริกาลิวและ
เออ
ครอบครัว
ครอบครัว
อยู่ประเทศใด
เอา
อ่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นอยู่ไสครับ ครอบครัวอ่าเพิ่นบอกครอบครัวนามสกุลมาอยู่แต่ว่าผมก็ช่วงนี้สมองบ่ค่อยดีจักเป็นจังไดครับอาจารย์จำจำหยังบ่ค่อยยาวคือเก่านะครับสงสัยพระอาจารย์ใครใส่หลายโพด <laughs> ก็เลยงงสับสนไปหมดเลย
ใช้งานหลาย
<laughs> ใส่งานหลาย
จักใส่อยู่ใส่อยู่
<laughs> เอาพระอาจารย์ครับสาธุ
สาธุสาธุ
ครับแล้วก็มีแม่ครูปูดำนะครับกะพอดีเพิ่นกะมามาเบิงมาเห็นก็เลย
เดี๋ยว
ทำบุญนำ
คุณนัทริกานิว
ณัฐริกา
อืม
ลิว
นิว
นิว
นอหนูสระอีลอลิง
โอ้เนี่ยผิดอีกแล้วบ่ครับ
อืม
<laughs> ผิดหัวนามสกุล
อ่าน
ณัฐริกานิว
อ่านมันถือได้ไหม
ณัฐริกานิว
บ่แม่นแต่ชื่อผิดหัวนามสกุล โอ้ย
พอดีคนผู้ชมก็ได้เปิดไลน์นะครับนั่งเราอยู่นี่ก็กะว่าสิจำได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือจำผิด
เออ
นะครับ <laughs> สาธุจังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับผมแต่ว่าในส่วนตัวดีตัวเด็ดพระอาจารย์บอกว่าอย่าคุยเถาะพระอาจารย์พุ่มอยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยเอ่อไอ้นั่นเรื่องนี้ปานใดนะครับก็คือยังแอดบอกไปวัดป่า
อ๋อ
นะครับวัดป่าอยู่ในป่าอีหลีครับแต่ว่าอยู่หม่องนี้คืออยู่กลางสาน้ำซื่อๆ
ค่ะ
นะครับ <laughs> เอาบาดนี้ก็
อยู่ไม่ตัวเลข
นำส่งบุญเรียบร้อยแล้วเด้ครับตัวเลขกับบ่มีก็สิพ่อซ้ำนี่แหละครับบัดนี้ <laughs> เอาครับขอบคุณพระอาจารย์หลายครับ
สาธุเจริญพรโยม
ปิดให้นำเด้อ
เอานะครับกะมาต่อในส่วนของแนวทางตัวดีตัวเด็ดที่แอดมาได้อยู่ที่วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทนะครับพระมหากลางน้ำเพิ่นบ่ได้ให้ตัวดีตัวเด็ดมากครับแต่ว่ามีที่มาที่ไปนะครับได้จากพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่นอยู่นี่ละแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามนะครับไม่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามนะครับงวดวันหนึ่งนี่เข้าเจ็ดแปดเต็มๆครับงวดนี้เพิ่นให้มาจังสี่ครับ นี่เด้อครับผม โอ้กล้องสามตัวครับเฮ็ดจั่งใดล่ะสิเห็น
เอามาให้น้อย ว่าพระเจ้าพระเจ้าเลยเอามาให้
เดี๋ยว
มันบาดนี้แต่ว่าที่ตัวน้อยๆเหลือสองตัวแต่ว่ามันใหญ่คือกันนี่แล้วตัวนึงเป็นน้อยลงไปแต่ว่าตัวนี้มันใหญ่แล้วเอามาให้ เอา
เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าครับ เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้า นะครับ พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดว่าแนวทางตัวเลขนี่ไปจังไดมาจังได นะครับแต่ว่าเพิ่นว่า งวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดเข้าเต็มเต็ม
ของไอ้
นะครับคือ
ไอ้นั่นนี่ไปได้
ในเมื่อพระอาจารย์ท่านไม่สะดวกที่จะพูดให้ฟังนะครับแอดกะ
พระเจ้ายังงงๆอยู่เกิด
แอดกะจะบ่ถาม
เมื่อเกิดเมื่อตายวันเดียวกันไหม ลูกศิษย์ไอ้อะ
นะครับเพิ่นก็ต้องมี เหตุผลของเพิ่นเองนะครับเนาะแต่ว่าแนวทางตัวเลขนั้นเพิ่นให้มาอยู่ลองไปเบิ่งเด้อมักก็ลองซื้อเบิ่งว่าซั่นถ้าบ่มักก็แล้วไป ว่าซั่นครับเพิ่นว่า
เกิดวันที่ยี่สิบแปด
เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านะครับ
ตายยี่สิบแปดคือเก่า เออตายยี่สิบแปดเกิดวันที่ไอ้ยี่สิบแปดคือกันว่าท่านแต่ว่าเขาเจ้าว่า
อ่ะก็ถือว่าแอดว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่เด้อครับเจ็ดหนึ่งเก้า
อยู่
แอดเห็นแล้วแอดยังมักเลยครับ
เรื่องเลขน่ะเพิ่นบ่
มักอยู่ครับ
แม่นแม่นบอกบอกไปมันก็บ่นั่นเพราะว่าเพิ่น แต่ว่าเรื่อง
โอเคครับผมก็ชัดเจนแล้วครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม
ว่าแบบไอ้แบบมันมีนั่นสาง
เดี๋ยวจังไดคลิปนี้แอดก็ต้องฝากไว้
เพิ่นดึง
แค่นี้ครับ นะครับ
แต่ว่าเพิ่น
แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอีกเทื่อนึงนะครับที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมา ที่ได้มาร่วมบุญ เฮ็ดโบสถ์กับแอด
คันซื้อแล้วมันก็ซื้อกันกาว่ามัน
นะครับ ผล
บ่ได้ซื้อว่าสิเอาไอ้แบบ
บุญนี่ก็ ขอให้
เออแบบสร้างนี่มันแบบว่าเกี่ยคันเฮาเฮ็ด
ทุกๆท่านนะครับสมหวัง ในสิ่งที่หวัง
สร้างแบบมันแล้วจังซี่ อยากให้ขึ้นก็
ทุกๆประการ
เป็นแสนเป็นหยังขึ้นมาโลดจังซี่ก็
นะครับ ขอบคุณครับผม
พันสองพันมันก็